ครับวันนี้ก็มากันที่เวทีมวยลุมพินีครับในศึกพุ่มพันธุ์ม่วง
ครับ
ก็มากันคู่ที่ 4 ของรายการเลยครับเป็นการล้างตากัน ก็เพชรสยามจิตรเมืองนนท์ครับเปิดโอกาสให้ดอกไม้เงินป.พงษ์สว่างขึ้นชกล้างตาอีกครั้งครับ
ครับผมมวยแก้แค้นล้างตาแก้มือนี่มักจะสนุกนะครับก็กลับไปเตรียมตัวมาแล้วนะครับว่าครั้งที่แล้วแพ้มาเนี่ยวันนี้ต้องจัดการได้
ครับวันนี้ก็ชกกันในพิกัด
นะครับ
117 ปอนด์
นี่ครับจตุปพงษ์สว่างนี่นาอ้วนครับนาอ้วนเมืองนนท์ขึ้นถอดมงคลให้ นาอ้วนนี่ขึ้นถอดมงคลให้มุมแดงครับเพชรสยามส่วนจตุนะครับถอดให้ดอกไม้เงิน
ก็คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในไฟล์ล่าสุดของทั้งคู่ครับ
ครับ
แต่เป็นทางด้านเพชรสยามจิตรเมืองนนท์นี่เบียดเอาชนะคะแนนมา
ครับ
รูปร่างนี่ดูว่าดอกไม้เงินจะสูงกว่านะครับ
ได้รูปร่างยาวเฟื้อยเลยครับ สตาร์ทกันยกที่สอง ขยับเข้าหาครับ แต่ไฟที่แล้วนี่ชนะแบบพลิกล็อกเลยนะคุณน็อต
นี่ครับ หลายคนก็มองว่าดอกไม้เงินน่าจะกินนิ่มนะ
ครับ
แต่ก็แพ้ครับ ต้องมาดูครับว่าไฟนี้จะล้างตาได้ไม่ได้ ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับตอนนี้ยกที่2พยายามจะถีบนำ อะไรครับเพชรสยามจับได้ล็อกใต้ปีก ก็ยังทักทายตีเข่าเบาๆครับ
เพชรกะหลัดเพื่อนร่วมค่ายของเพชรสยามนี่ก็เคยแพ้ดอกไม้เงินมาแล้วนะ
ครับ
ก็ไปเจอที่ช่องเจ็ดสี
แต่ก่อนหน้านั้นเพชรกระดัดนี่ก็เคยชนะ
ใช่ชนะน็อก
ดอกไม้เงินมาใช่ครับ
เพชรกะหลัดนี่เคยชนะน็อกดอกไม้เงินที่ลุมพินีแล้วก็ไปแพ้ดอกไม้เงินที่ช่องเจ็ด
ครับ
นะครับแต่วันนี้ส่งเพื่อนร่วมค่ายมาล้างตา
ต้องมาดูครับว่า
ไฟที่แล้วนี่ล้างไม่ได้แล้วไงไฟนี้จะย้ำอีกได้ไหม
ครับ
นะ จะย้ำแค้นได้ไหมเพชรสยาม
แต่วันนี้รูปร่างนี่มาใหญ่เลยครับดอกไม้เงิน
ครับ
มียับซ้ายกระแทกไปก่อน ทักทายครับยกที่2โอ้โห แลกแข้งกันครับ ยกนี้นักมวยทั้งคู่ก็ยังไม่ปล่อยเต็มเลยครับ เป็นการ ทดลองก่อน
ดูชั้นดูเชิงก่อนนะ หมดยกที่สองครับ
ทดลองใช้ก่อน
แต่ถ้าทดลองใช้แล้วติดใจทำไงคุณน็อต
ก็ยาวๆไป
<laughs> เอาครับหมดยกที่สองครับสถานการณ์เสมอทางด้านเพชรสยามครับ ต้องบอกว่าสถิติคมอยู่นะ สำหรับเพชรสยาม
แฟนมวยก็เข้ามาชมกันหนาตาเลยครับ
ครับ
มาดูยกที่3กันต่อเลยครับ ยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นครับ ถีบสกัดครับดอกไม้เงิน ขออภัยครับ นี่ครับวางแข้งขวาโอ้โห ดอกไม้เงินนี่แกขวางหน้าไว้เลยครับ
นี่ครับล็อกแล้วเสียบเข่าซ้าย
เสียบ
แต่จังหวะขวางหน้ากรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการนะครับแยกแล้วก็สับมือชกต่อ
นี่ครับเตะขวา ยกนี้ต้องออกแล้วครับ ก็ยังไม่โอ้โหเตะซ้ายได้หนักครับ
ครับ
พยายามล็อกนะครับทางด้านเพชรสยามตีขวา นี่ครับตีเอาเลยครับ ดอกไม้เงินแกก็ดันเข้าไป ตีได้ตีไปแต่ขอดันก่อน
ครับ นี่ครับเดินหน้าครับที่หมัดซ้ายเข้าไปครับดอกไม้เงิน นี่โอ้โหมีหมัดโอ้โหชุดนี้ทำได้ดีเลยครับ
ออกได้สวยเลยครับ
มีหมัด 1-2 แล้วก็ตามด้วยเข่าครับจับในดอกไม้เงิน ยัดไส้ครับเพชรสยามยัดกลับมา
ตอนนี้ดันเข้าไปนะดอกไม้เงิน
กลับสู้กันที่ในครับ
พยายามเด้งตีมาครับเพชรสยาม เริ่มจะเปิดเกมเดินแล้วครับทางด้านดอกไม้เงิน นี่ครับเตะขวาโอ้โหเตะและคาไว้เลยครับตั้งกำแพงเพชรสยามทำอะไรได้ไหมขวาคืนมาครับ อ่ะล็อกแล้วครับทางด้านดอกไม้เงินพยายามจะหักมาโอ้โห
โอ้โหเอ้าโอ้ยลูกนี้มีอาการครับโอ้โหเพชรสยามโดนเข้าไปแล้วนิ่งอะ
โอ้โหโดนเสียบไป2ทีครับเหมือนจะอยู่
โอ้โห กระทุ้งดอกนี้นี่ถึงใจเลยครับ
แต่ยังทนได้นะทางด้านเพชรสยามอะไรครับดอกไม้เงินนี่ ก็เดินเบียดเลย อาจจะมองว่าเพชรสยามนี่โดนเข่าแล้วเหมือนจะหยุดครับ
ครับ
ฟื้นหรือยังครับอ้าวโอ้โห หักทิ้งลงไปง่ายๆเลยครับ นี่ครับมีฟันศอกด้วยครับนี่อ้าวงัดศอกมาใช้แล้วครับ เริ่มจะ เล่นหนักๆแรงๆกันแล้ว เตะขวาเสียบ นี่ครับโอ้โหกระทุ้งเข่าเข้าไป
แกยัดไส้แต่ละดอกนี่ หนักหน่วงทีเดียวครับ
หน้าตาเหมือนจะไม่ค่อยสู้คนครับสำหรับดอกไม้เงินแต่อาวุธนี่โอ้โหดูครับจังหวะการหักนี่มัน
ครับ
สวยจริงๆครับ หมดยกที่3สะใจแล้วก็มั่นใจเลยครับดอกไม้เงิน
แกกระทุ้งแต่ละทีนี่ ต้องบอกว่าสะเทือนนะ เอาละครับต้องมาติดตามกันดูครับ เพชรสยามทีมงานจะแก้เกมมายังไงครับ
หมดยกที่3นี่ทางด้านดอกไม้เงินได้เปรียบ2ช่วงตัวแล้วนะ
ครับ
ครับมาดูยกที่4ครับ นี่พยายามจะเด้งตีโต้มาครับเพชรสยาม อาจจะดิ้นหลุดไม่หลุดครับดอกไม้เงิน พยายามจะเสียบซ้าย เริ่มจะล็อกแล้วครับโอ้โหแต่เสียบขวาเข้าไป ตอนนี้ไล่แขนกันอยู่
ครับ
นี่ครับโอ้โหเสียบซ้าย นี่ครับหักลงมาเสียบเข้าไปโอ้โหคาเชือก
โอ้โห ดอกนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่ชัดเจนนะฮะเต็มเต็มเลยครับ
เสียบแล้วก็ห้อยไว้ที่เชือกเลยครับแล้วก็เพชรสยามรู้แล้วครับว่าโอ้โห ถ้าอยู่วงนอกนี่ยากครับต้องล็อก
เสียเปรียบแล้วครับ
แต่เด้งตีได้สวยเหมือนกัน
ครับ
ดอกไม้เงินดันเข้าไป นี่ครับโอ้โหเด้งตีมาครับเพชรสยามอ้าวทำได้แล้วครับ แต่แกโต้มาหนักโอ้โหดอกไม้เงินเด้งตีขวาครับ
แต่ละดอกนี่หนักหน่วงทีเดียว
เสียบเข้าไปอีก ดันเข้าไปเสียบซ้ายดันเข้าไปเสียบขวาเสียบขวา
มีเด้งตีคืนมาครับ โอ้โหเสียไป2ดอกครับดอกไม้เงิน คือหมดยกที่3เนี่ยความเป็นไปได้อยู่ดอกไม้เงิน 2-1 แล้วนะบิดมาเสียบอีกทีหนึ่งครับดอกไม้เงินโอ้โห แต่ละดอกที่จัดให้เนี่ยถึงใจจริงๆครับ
ยกนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นการแลกเข่ากันอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
นี่ครับเพชรสยามเด้งตีเข่าขวาเด้งตีไปอีกทีหนึ่ง ดอกไม้เงินก็แลกเหมือนกันครับไม่กลัวครับหักเข้าไปโอ้โห เพชรสยามเดินมาครับ ดอกไม้เงินพยายามจะหักตีขวาเสียบซ้าย ยกนี้แลกเข่ากันสนุกเลยครับ
ครับ
อะไรครับเดินเลยครับโอ้โหเดินเสียบซ้ายเดินเสียบซ้ายเดินเสียบซ้ายเอ้า
อ้าวยังไงนิ่งครับตัวแข็งแล้วครับโอ้โหที่มาเป็นชุดเลยครับเพชรสยามตัวงอแล้วนับสิครับแบบนี้
จุกครับโอ้โหกรรมการต้องนับครับ
โอ้โหแกมาเป็นชุดเลยครับคุณนอตครับ
ไหวไม่ไหว โอ้โหอยู่เลยครับ เหมือนจะอ้วกด้วยครับดูครับ
ลูกนี้ต้องบอกโดนกระหน่ำและเก่งไม่ทันแล้วครับเป็นนั้นว่าดอกไม้เงินป.พงษ์สว่างครับเอาชนะน็อกทางด้านเพชรสยามจิตรเมืองนนท์ไปในยกที่4นะครับ
นี่ครับแฟน มวยชาวต่างชาตินี่ตาค้างเลยครับโอ้โห
ค้างสิครับตกใจเลยครับ